ยังคงอยู่ในเรื่องของหุ้น itv พูดกันมาหลายวันแล้ว และเป็นมหากาพย์แล้วด้วย แต่วันนี้มันมีใจความสำคัญหลายๆเรื่องที่จะต้องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง เรื่องหุ้น itv ตอนแรกบอกว่าอ้าวเป็นเอกสารมาเพื่อที่จะสกัดคุณพิธา
ค่ะ
ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไหมแต่ล่าสุดที่เราเล่าไปก็มีคลิปเสียงออกมาโต้แย้งอีกจนวันนี้ฮะมีการไปยื่นเรื่องมีการฟ้องกันบอกโอ้โหมีบางคนใช้คำว่าเป็นนิติสงครามกันแล้ว เป็นสงครามทางด้านข้อกฎหมายแล้วว่ามันจะตีความออกมาว่าอย่างไรแต่เริ่มต้นผมไปดูที่เจ้าตัวคนนี้ก่อนเลยฮะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีวันนี้มีการเดินทางไปที่สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยแต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าผู้สื่อข่าวมีการไปสอบถามคุณพิธาถึงเรื่องประเด็นสำคัญสำคัญต่างๆวันนี้คุณพิธาก็ยังบอกนะฮะเรื่องเกี่ยวกับคลิปของการประชุมผู้ถือหุ้นสื่อ itv และกระบวนการขัดขาเห็นมีการบอกเพื่อไม่ให้คุณพิธาขึ้นสู่นายกรัฐมนตรีในขณะนี้คุณพิธาบอกมีข้อมูลตามที่เคยได้โพสต์ไปในโลกโซเชียลแล้วว่าตัวเองรู้มาก่อนหน้านี้ว่ามีกระบวนการในการที่จะฟื้น itv ขึ้นมารวมถึงบอกข้อมูลต่างๆที่คุณแยมฐปณีออกมาเปิดเผยเรื่องของคลิปเสียงในวงประชุมวันนั้นตัวเองก็ทราบเป็นดีอยู่แล้วมีการบอกเหมือนกันนะฮะบอกอันเนี้ยคลิปเสียงอันเนี้ยแล้วก็เอกสารก่อนหน้านั้นที่นักร้องต่างๆไปร้องไม่ว่าจะเป็นคุณเรืองไกรคุณสนธิยาคุณศรีสุวรรณเล่าไปแล้วเนี่ยมันจะมีการเข้ามาในส่วนของการที่คุณพิธารู้อยู่แล้วว่าถือหุ้นสื่อแล้วกกตจะใช้มาตราหนึ่งห้าหนึ่งมาวินิจฉัยไหมมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเล่าให้คุณผู้ชมฟังย้อนสั้นๆคือมาตราที่ถ้าผู้ลงสมัครสสรู้อยู่แล้วว่าตัวเองขาดคุณสมบัติแล้วยังลงอยู่อันเนี้ยมีความผิดคุณพิธาก็บอกแบบนี้ฮะบอกเนี้ยก็พอจะเดาออกว่ามีการปิดฉากกระทัดเกิดขึ้นแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมามีข้อมูลส่วนมาที่มาพักเรื่อยๆเลยมีข้อมูลไหลมาหมดเลยแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะมี อะไรไม่ชอบมาพากลแต่ต้องมีการตรวจสอบก่อนประเด็นสำคัญอยู่ที่คำถามนี้ฮะผู้สื่อข่าวถามไปว่ามันมีช่องวันนี้อาจารย์วิษณุพูดบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีการเข้าชื่อกันในส่วนของเรื่องของ กกตจะต้องวินิจฉัยก่อนว่าจะชี้มูลหรือไม่ชี้มูลในส่วนของเรื่องมาตราหนึ่งห้าหนึ่งของคุณพิธาสสกับสวอาจจะเข้าชื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนแล้วทีนี้มันจะไปส่งผลต่อการเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุณพิธาว่าอย่างไรคุณพิธาตอบมาแบบนี้ฮะบอกว่าเป็นสิ่งที่เราคิดไว้แล้วว่าจะเกิดขึ้นที่คิดไว้อยู่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นไม่ให้ตนเองเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลแต่ไม่ว่าจะสกัดกั้นอย่างไรก็ไม่ทำให้การเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของคนที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หมดไป
การที่จะ สกัดกั้นนะครับไม่ให้ผมเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลก็เห็นว่าพอที่จะมีแต่ในขณะเดียวกันเมื่อกี้ก็ตอบคำถามไปแล้วนะครับว่าสกัดกั้นทำให้ความเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของผมหมดไปไหมก็ยกตัวอย่างอย่างคุณธนาธรอย่างที่บอกว่าตอนที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ยังไม่ได้เลือกประธานสภา แล้วพอเลือกประธานสภาแล้วก็เสนอชื่อคุณคุณธนาธรก็มีการโหวตคุณธนาธรให้เป็นนายกรัฐมนตรีผมก็เป็นคนหนึ่งที่โหวตเขา เพราะฉะนั้นผมจำได้ถ้าวันที่ไม่ผิดลองช่วยผมเช็คอีกทีนึงคือ ยี่สิบสาม พฤษภาคมโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ ห้า มิถุนายนคือวันที่โหวตนายกปี หกสองนะถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ก็แสดงว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มีผลกระทบอะไร ความเป็น
นี่ค่ะ อันนี้คือเจ้าตัวก็ชี้แจงไม่ได้มีความกังวลอะไร เพราะทุกอย่างเนี่ยเคยชี้แจงกับปปช.ไปหมดแล้วตั้งแต่สมัยที่ดำรงตำแหน่งสส.